ตัว M หมายความว่าตัวคือตัวเมนูนะคะ ให้กับท่านข้างบนตรงนี้เป็นรูปสีแดงๆนี่หมายความว่าเป็นกล้องวิดีโอยังไม่บันทึกถ้าเราไม่กดโอเค ต้องกดโอเคทุกครั้งนะคะ ให้สังเกตด้วยนะหน้าจอแล้วนะ ก็จะมีวินาทีเดินเห็นไหมคะอ่ะกด stop หยุดก่อน ทีนี้เรามาดูการตั้งค่าให้กดตัว M ค้างนิดนึงนะคะ เขาก็จะเข้าเมนูการตั้งค่าในตัวกล้องนะ ตัวกล้องนี่สามารถตั้งได้หลายภาษานะคะ กดเข้าไปดูโดยการกดโอเคนะ จะมีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาอะไรโปรตุเกสเยอะแยะไปหมดเลยนะจ๊ะ อ่า เราก็ดูเอา ทีนี้เราคนไทยเราก็ใช้ภาษาไทยเรานะจ๊ะ ง่ายที่สุด อ่า กดโอเค เสร็จแล้วก็ไปตรงคำว่ารูป ถ้าลูกค้าซื้อเมมเพิ่ม ให้ไปตรงคำว่ารูปนะคะ แล้วกดโอเค เพื่อต้องการ refresh เมมนะคะ เพื่อเมมจะทำงานได้อย่างไม่สะดุดนะคะ แล้วก็กดโอเค เขาก็จะทำการ refresh เมมล้างเมมของเรานั้นให้สะอาดนะจ๊ะ แล้วเมมเราก็จะบันทึกภาพเหตุการณ์ได้ ส่วนกรณีคำว่า reset จากโรงงาน reset จากโรงงานหมายความว่าถ้ากล้องตัวนี้ค้างหรือ hang กรณีที่กล้องค้างหรือ hang ให้ไปเมนูนี้กดลง เห็นไหมคะ กดโอเค แล้วเราก็ทำการ refresh กดตกลง เขาก็จะเป็นค่าเดิมมาจากโรงงาน นั่นก็คือเป็นภาษาจีน เราก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เรา เราก็เลื่อนลูกศรขึ้นไปตรงคำตรงนี้ตรงคำว่า A ก็คือการเปลี่ยนภาษา กดโอเคเข้าไปนะคะ แล้วก็เลือกภาษาไทยเรา แค่นี้เองนะคะ กล้องเขาก็จะล้างทำความสะอาดใหม่ จากที่ error เขาก็จะ refresh ทำให้กล้องนั้นทำงานไม่สะดุด หรือถ้าไม่ได้เป็นอะไรมาก ขี้เกียจตั้งก็หาเหล็กแหลมๆอย่างนี้นะคะ ไปจิ้มด้านหลังตรงนี้ อันนี้ก็คือปุ่ม refresh เหมือนกัน กดค้างไปเลยค่ะ นับหนึ่งถึงสิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า แล้วเราปล่อยออก แล้วเราก็มากดปุ่ม power อันนี้พี่ตองสอนแบบละเอียดเลยนะ อ่า เขาก็จะเริ่มต้นการทำงานใหม่ แค่นี้เองนะคะ อ่า แล้วส่วนจะสอนยาวนิดนึง เข้าเมนูกดตัว M ค้างนะคะ อันนี้กดไม่ไปถ้าว่าเวลาวิดีโอยังไม่ stop ต้องหยุดก่อนนะ ลูกค้าบางคนกดยังไงก็ไม่ไป มันไม่ไปค่ะ เพราะว่ามันติดการทำงานตัวนี้อยู่ เราต้องให้ตัวนี้หยุดการอัดวิดีโอก่อน แล้วก็ไปกดตัว M กดค้างนิดนึง อ่า เขาก็จะขึ้นแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นลง คุณภาพ คุณภาพ ถ้าเป็นระบบ เอช ดี พื้นที่ในการจดจำการใน memory มันก็จะเยอะขึ้น แต่ถ้าเป็น Full เอช ดี เอ่อเขาก็จะกินพื้นที่ในเมมเราเยอะหน่อยแค่นั้นเองนะคะ ยิ่งฟังก์ชันเยอะ การทำงานของ ของกล้องก็เยอะ เพราะฉะนั้นมันก็จะกินพื้นที่ในการบันทึกในเมมเราเยอะ ก็เหมือนกล้องวิดีโอเอ่อเหมือนคอมพิวเตอร์เรานะไม่ต้องไม่ยาก แล้วก็ ลงมา อ่า นี่ตรวจจับความเคลื่อนไหว ตรวจจับความเคลื่อนไหวลูกค้าจะชอบบ่นว่าทำไมเมมเต็มเมมไม่วน auto อัตโนมัติ ทั้งๆที่เราบอกว่าวนอัตโนมัติไม่วนนะคะ ถ้าลูกค้า ไปกดไปกดถูกเขา ถ้าเราไปเปิดระบบการทำงานของตัว เอ่อ ตรวจจับความเคลื่อนไหวเนี่ย ตัวนี้เวลาใครเดินผ่านเราเดินผ่านกล้องหรือมีการเคลื่อนไหว การทำงานของกล้องตัวนี้เขาจะบันทึกลงเมมทุกอย่างเลยนะ ก็จะทำให้เมมเรานั้นเกิดการเต็มไวนะคะ แต่มันก็จะดีอย่างคือเราสามารถเห็นใครผ่านมาผ่านไปได้ แต่จะข้อเสียก็คือทำให้เมมเรานั้นเต็มและไม่วน และไม่วนอัตโนมัติ ถ้าลูกค้าต้องการที่จะให้มันวนอัตโนมัติ เราก็ต้องเว้นตัวนี้ เว้นไว้ไม่ต้องให้เขาทำงานนะจ๊ะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าฉันต้องการให้มันทำงานได้กดถูก แต่ว่าลูกค้าก็คอยเช็คเอ่อ reset เมมวันต่อวันก็ได้ มันก็จะดีอย่างคือเราจะรู้ความเคลื่อนไหวว่าใครมาทำอะไรกับรถเรานะคะ แต่ถ้าใครบอกว่า สถานที่ของฉันมันไม่เสี่ยงในการที่จะ จอดแล้วแบบไปเจอมิจฉาชีพ เราก็ไม่ต้องกดถูกนะ แล้วก็ปล่อยเว้นไว้ กล้องเราก็จะบันทึกโดยอัตโนมัติ แล้วเราก็สามารถมาดูย้อนหลังได้นะจ๊ะ นะไม่งงนะ พี่ตองอธิบายอย่างชัดมากเลย <laughs> โอเคแล้วไม่มีอะไรแล้วนะคะ แค่นี้นะอ้ออ้ออ้อกล้องตัวนี้นะคะ เขาจะ มีไฟล์ป้องกันตัวเนี้ย เขาจะมีไฟล์ป้องกัน มีคลิปล็อกไว้หมดเลย เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะลบได้นะคะ คลิปทุกคลิปเขาจะล็อกโดยอัตโนมัติ ลูกค้าบอกว่าแล้วถ้าเมมเมมเต็มแล้วต้องการเรียกดูเหตุการณ์ทั้งหมด ถ้าเกิดขึ้นทำอย่างไร ไม่ยากนะจ๊ะ อ่ะ กดค้าง กดเปิด พี่ตองจะอัดยาวทีเดียวเลยนะ สมมุติว่าพี่ตองอัดคลิปแล้วใช่ไหมคะ เมมตัวนี้ใช้ได้เขาจะเดินเดินเดินอ่ะ หยุด stop แล้วก็ถ่ายรูป เปลี่ยนโหมดถ่ายรูปกดตัว M นะ กดตัว M ในกล้องถ่ายรูปกดโอเคค่ะ กดโอเคค่ะ แล้วทีนี้เรามาดูกล้องหลัง กล้องหลัง กล้องหลังเห็นไหมคะ กล้องหลังกล้องหน้า อยากเปลี่ยนฟังก์ชันการดูได้โดยการกดลูกศรขึ้น กดไปเลย อันนี้กล้องหลังชัด กล้องหน้าเล็ก อ่ะ กดไปอีกอย่างละครึ่ง หรือต้องการถอยหลังให้เห็นชัดๆ ก็หลังอย่างเดียว หน้าอย่างเดียว หลังสั่นอย่างนี้ไม่ไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าพี่ตองสาธิตแล้วใช้ไฟไฟบ้านไฟร้านนะ มันจะกระแสแรงนิดนึง แต่ถ้าเราไปติดตั้งกับรถยนต์เนี่ย กล้องเขาจะรองรับนะคะ แบตเตอรี่รถยนต์มากกว่า ก็จะมี